โอเค ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่เกม Theo Town อีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็อยู่ part ที่ 10 แล้ว ซึ่งมันก็ใกล้จะจบซีรีส์นี้นะฮะ ก็ จะไปต่อซีรีส์หลักแล้วใกล้จบแล้วซีรีส์นี้ โอเคฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมต้องการกำไรเข้าเท่าเงินนะ ถึงแม้ว่าผมจะเล่นในโหมดสร้างสรรค์ก็เถอะนะ แต่คือแบบเพื่อความจริงไง คือเราต้องมี อุตสาหกรรมแบบนี้นะฮะ เพื่อให้เรา สามารถสร้างกำไรจากอุตสาหกรรมแล้วก็การค้าได้นะฮะ ซึ่ง วันนี้นะฮะผมจะมาสร้าง แท่นขุดเจาะน้ำมันนะ ซึ่งบริเวณนี้น่าจะเหมาะฮะ เพราะบริเวณนี้มันมีแค่ที่เดียวที่ว่างฮะ ไอ้ตรงนี้มันก็ว่างนะ แต่ ผมไม่เอาฮะ ผมไม่เอาฮะ หรือจะเอาตรงนี้ดีวะ <laughs> ทำสองที่เลย ที่จะทำสองที่มันก็ใช้เวลานานนะ ก็ทำตรงนี้ดีกว่าทำตรงนี้ดีกว่า ก็ส่วนเรื่องการขยายเมืองเนี่ยผมจะขยายเมืองมาทางนี้มากกว่านะ คือมาทางนี้มากกว่านะฮะ คือไม่ลงล่างนะ แต่จะมาทางนี้แทนนะ โอเค อันอยู่ใช่ไหม ตัวอัดยังอยู่ใช่ไหมต้องเช็คดูก่อนนะแม่ง <laughs> เดี๋ยวเป็นอีก โอเคฮะ ก็ ถนนเส้นนี้นะฮะ ก็จะเชื่อมต่อกับ ถนนไฮเวย์ของไอ้นี่มันไม่ค้าง โอเคหายค้างแล้ว โอเคฮะ ก็เราจะใช้ถนนแบบ เข้าไปด้านในใช่ไหมเข้าไปด้านในก็จะใช้ถนนแบบนี้ก่อนนะฮะ โอเค ถึงนี้พอฮะถึงนี้พอโอเค ถึงนี้พอฮะโอเค อย่าให้มันอยู่ใกล้ตรงโซน อาศัยเกินไปฮะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหานะ เดี๋ยวต้องดูนะฮะ4 4คือมันใช้4บล็อกนะฮะมันกินพื้นที่ประมาณ4บล็อกนะครับก็ต้องเผื่อไว้8อันนะฮะ โอเค โอเคเหวี่ยงมาทางนี้หน่อยฮะเหวี่ยงมาทางนี้หน่อย โอเคเหวี่ยงมาทางนี้หน่อยฮะ มา เหวี่ยงมาทางนี้หน่อยฮะ เดี๋ยวมันไปติดกับ โซนนี้เขาฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหา โอเคฮะ แล้วก็มาตรงนี้ ยาวฮะ ยาว ยาวไปเลย จึ๊บ โอเคครับผมขอเวลาแป๊บนึงฮะ ตอนนี้ ผมรู้สึกปวดท้องอยู่แล้วโอเคครับผมขอ ไป ปลดทุกข์ก่อนนะฮะ โอเคฮะ ผมกลับมาแล้ว <laughs> ปลดทุกข์มานะครับ ไม่ได้ มันปวดท้องมาก ปล่อยไม่ได้ฮะ มันปวดท้องจริงๆครับท่านผู้ชม โอเค ก็จะเอามาตรงนี้ต่อ โอเค ใกล้ๆ โอ้โห ใกล้ๆกับแม่น้ำ ผมไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตรงนี้มันเป็นโซนนี้ มันคงไม่ลอยไปถึงโซนการท่องเที่ยว ไม่ คงไม่ลอยไปถึงอะ คงลอยไปไม่ถึงหรอก เอาจริง เชื่อผมฮะ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะ ไอ้นี่นะ มาที่6 8 7 6 นี่ไง โอเคฮะ ที่เหลือก็ต้องน้ำ นะครับ ซึ่งเราใช้น้ำจากสกปรกอย่างนี้ได้นะ <laughs> ในอนาคตคือมันจะสกปรกแน่ๆฮะ ถ้าเราวาง น้ำมันลงนะฮะ เฮ้ย ผมว่าทำไมมันไม่นี่วะ 14 ตอนนี้ ผมขอปรับก่อนนะฮะ ก็ใกล้เย็นแล้ว โอเค เพื่อแบบไอ้นี่หน่อย แบบความสวยงาม มีคนอยากให้ผมแบบปรับเช้ากลางวัน ปรับเช้าก็ ปรับเช้าแล้วก็อะไรนะ มืดใช่ไหม แบบสองโหมด สองโหมดเดียวกันอ่ะ ได้นะ ได้ ได้ อยากเห็นผมแบบใช้2โหมดเนาะ แบบเป็นปรับไงกลางวันกลางคืนนะฮะ โอเค ผมไปเชื่อมต่อไฟฟ้าก่อนนะฮะ ไฟฟ้าผมว่าเอาใช้จากตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่ เฮ้ย ใกล้ไปแล้ว โห สร้างไวด้วยนะ บอกเลย สร้างไวด้วย แถมเป็นกังหัน แถมเป็นกังหันจาก มอดนะ เป็นมอด ซึ่งสามารถใช้งานในน้ำได้ฮะ ซึ่งโคตรดีฮะ ของจริงก็ใช้งานในน้ำได้เหมือนกัน ของจริงอะ โอเค ถึงแม้ว่าจะผลิตไฟค่อนข้างต่ำนะฮะ <laughs> ถือว่าไม่เยอะอะ ประมาณ 1,000 โวลต์เองอะ โคตรน้อยอะ มา ต่อมาก็เชื่อมต่อน้ำนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมโรงกลั่นน้ำมันถึงต้องใช้น้ำด้วย <laughs> ใครรู้ช่วยตอบผมทีฮะ อ้าวค้าง อ๋อมาแล้ว ตอนอยู่ใช่ไหม <laughs> ตอนอยู่ ตอนค้างผมเสี่ยวมากเลยเสี่ยวตัวอัดมันจะดับนี่แหละ ถ้าดับนะโอ้โหผมไม่รู้เรื่องเอาจริงบอกเลยผมไม่รู้เรื่องเลยนะเอาจริงถ้าดับอะ โอเคอันสุดท้าย เสร็จ ต่อมาครับสร้างโรงกลั่นน้ำมัน มันจะเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับเพราะว่า มันเยอะไง <laughs> มันเยอะไงมันเยอะไง ไฟจะพอไหมเนี่ยไม่น่าพออ่ะ โอเคขุดเจาะน้ำมัน สร้างมันเลยไง โอเค ผมว่ากว่าจะสร้างตรงแถบนี้เสร็จนะอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ อาจจะนานหน่อยโอเคงั้นเร่งเวลาไปแล้วกันเนาะ โอเคผมว่าท่านผู้ชม ผมขอกลับเป็นกลางวันนะครับผมไม่เอามืดแล้วนะมันมองไม่เห็นจริง ใน YouTube ท่านผู้ชมอาจจะเห็นชัดนะแต่ คือตอนนี้ฮะฝนมันตกแล้วมันมืดอะ ไม่ใช่ดิคือท่านผู้ชมอาจจะเห็นชัดนะแต่ ผมเห็นไม่ชัดไง ผมเห็นไม่ชัดไง ไฟจะน่าจะพอนะ 1,000 แอมป์อะ 1,000 โวลต์น่าจะพอ โอเคเร่งเวลาต่อ โอ้ยเฮ้ย โอ้ หนึ่งอันนี้คือแบบกดจนนิ้วผมล็อกอะเอาจริง ตอนนี้นะกดจนนิ้วผมล็อกเลยอะ มันเยอะมากอะเอาจริงโรงกลั่นน้ำมันนะ เยอะเยอะนะเยอะ แล้วไหนต้องมาสร้างนี่อีก <laughs> เฮ้ยผมว่าตรงนี้ ผมให้ครึ่งหนึ่งแค่ตรงนี้พอฮะประมาณตรงนี้มา คือประมาณตรงนี้พอฮะ ถึงตรงนี้พอฮะ ตรงนี้จะเป็นโซนไอ้นี่หมดเลยนะ จะเป็นโซนนี้หมดเลยนะ โอเค ตรงนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับโรงงานแปรรูปนะ ก็คือพวกโรงกลั่นน้ำมันโรงอะไรพวกนี้ฮะ เป็นต้น อันนี้โรงขุดเจาะน้ำมันเนาะ คือโซนตรงเนี้ย คือตั้งแต่ตรงเนี้ยไปจนถึงตรงเนี้ย จะเป็นโซนขุดเจาะน้ำมันนะ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นโซน โซนกลั่น โซนโรงกลั่นน้ำมัน แล้วก็โซนเปลี่ยนน้ำมันให้กลายเป็นพลาสติกนะฮะ อันนี้ผมไปศึกษามานะ เห็นเขาบอกว่าพลาสติกเนี่ย ก็ทำมาจากน้ำมัน <laughs> อันนี้ผมไปศึกษามานะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ไม่เชิงว่าศึกษาหรอก มีคนบอกผมมาแหละ แล้วผมก็ไปศึกษาต่ออีกทีนึงก็ไม่ไปศึกษามาแล้วก็มีคนบอกมาด้วย ผมก็เลยเชื่อนะฮะ ซึ่งถ้าข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยนะฮะ แต่เห็นเขาบอกว่าของเล่นที่เราเล่นทุกวันเนี้ยมันก็ทำมาจากน้ำมันเนาะพลาสติก <laughs> ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยนะฮะ คือผมไปศึกษามานะ <laughs> ไปศึกษามาแล้วก็มีคนบอกต่อมาด้วย มาสร้างต่อฮะ โอเค คงต้องเร่งเวลาอีกแล้วอะ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว มา ใกล้เสร็จแล้ว อีกนิดเดียวลูก อีกนิดเดียว โอเค เสร็จสักที อันนี้ไฟน่าจะพออยู่มั้ง เดี๋ยว ไอ Art of Us มาจากไหนวะ <laughs> ไอตัวละคร Art of Us มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย พูดถึง Art of Us ขอเปิดสักหน่อยแล้วกัน <laughs> คิดถึงเกมนี้มาก ตัวอันอยู่ใช่ไหม โอเคฮะ ต่อมาก็สร้างโรงที่มันคลับคล้ายคลับคากับเหมือนโรงกลั่นน้ำมันเนาะ <laughs> เอาโรงไหนดี ไอ้โรงนี้ดีกว่านะ โรงนี้น่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมันแบบนึง อันนี้โรงงานใหญ่ดีฮะ แต่มันไม่เหมาะ เฮ้ย อันนี้น่าจะเหมาะ เฮ้ย อันนี้เป็นยัง อันนี้เป็นอะไรวะ เฮ้ย โรงนี้น่าจะเหมาะฮะ อันนี้แก๊ส ไม่เอาแก๊ส แก๊สมันอยู่ใกล้ๆโซนเหมืองดิ อันนี้เหล็กไม่เอา อันนี้โกดังเก็บรถ อันนี้เป็นคือโกดังเก็บรถนะฮะ จึบ จึบโกดังเก็บรถ ตรงนี้อันต้องหาโรงงานที่คล้ายๆกับ โรงงานทำพลาสติกนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว โรงงานทำพลาสติก อ่ะเอาโรงงานนี้แล้วกันเนาะมันเหมือนสุดแล้ว <laughs> จินตนาการคือสิ่งสำคัญฮะ เกมนี้ฮะจินตนาการคือสิ่งสำคัญ <laughs> เฮ้ยคือสิ่งสำคัญจินตนาการคือสิ่งสำคัญฮะ วางมั่วๆก่อนดีกว่า จินตนาการคือสิ่งสำคัญฮะ มาเวล1มีอะไรบ้าง เฮ้ยโรงงานนี้น่าจะเหมาะอยู่นะ เป็นโรงงานของเล่นเอ้ยไม่เอาดีกว่าโรงงานนี้ มันดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ โรงงานนี้ดีกว่า เฮ้ยไม่เอาโรงงานนี้ไม่เอาดีกว่าเอาโรงงานนี้น่าจะเป็นโซนเหมืองมากกว่านะ อันนี้ เฮ้ยอันนี้ก็เหมือนตัวดูดใช่ไหมโอเค น่าจะเหมาะอยู่เหมือนกับตัวขุดเจาะนะฮะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นโซนเหมือง เรื่องมากกว่าผม <laughs> โรงงานนี้ดีกว่านะ มันมีอันไหนบ้างวะที่เนียนๆอยู่อ่ะ โรงงานของเล่นนะจินตนาการคือมันคือโรงงานของเล่นนะ จินตนาการครับมันคือโรงงานของเล่น อันนี้น้ำมัน มาเวล1เรียบร้อยเวล3เวล3นี่ ไม่ต้องพูดถึงฮะนี่ไง <laughs> อันนี้ฮะคือคำตอบ โอ้โหโรงกลั่นน้ำมันเรา ยังไม่ได้สร้างรถดับเพลิงเลย มาไหม้อีกแล้วลืมสร้างฮะท่านผู้ชม อย่างเงี้ยแหละผมอะ ดับไฟที่ลูก โอเค เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว เราสถานีตำรวจด้วยฮะ อันนี้โรงกลั่นน้ำมันเนาะในเมื่อโรงขุด โอ้โหมีคนตายครับท่านผู้ชม เอ้า โอ้โหลืมสร้างสุสานเวรกรรม โอ้โหผมต้องมาเสียเวลาในการ ทำอะไรแบบนี้ตลอดเลยฮะ โอ้โหโอ้โห ดังเสียงดังตอนคลิปอยู่ใช่ไหมตอนคลิปอยู่ โอเคฮะต้องอันนี้ผมขอ จับตาดูตรงนี้ก่อนครับเพราะว่ามันมีศพคนตายอ่ะ แล้วเหมือนสุสานจะไม่พอใช่ไหม อะไรเนี่ย โอเคกำจัดเรียบร้อย เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวกลายเป็นโรงกลั่นน้ำมันร้าง เอาสั้นเลยสิพี่ เอาชักช้าลีลา โอ้โหลีลาจริง เดี๋ยวแม่งติดเชื้อกันอีก โห ตายไปอย่างเยอะฮะ เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า ไวๆไวๆ ไวๆหน่อย โอเคเรียบร้อยอ่ะ เอารถไปเก็บศพซะ ต่อมา โรงเก็บน้ำมันและโรงกลั่นน้ำมันอีกที่หนึ่งครับในเมื่อ ตรงนี้เป็นโรงขุดเจาะที่ใหญ่ที่สุดก็ นี่ฮะต้องสร้างสองที่ อีกอันนึงโอเค อันนี้แก๊สอันนี้น่าจะเหมาะอันนี้ก็น่าจะ ใช้ได้อยู่นะโอ้โหแต่อยู่ใกล้ไอ้นี่เกินไปไง เอานี้แหละใกล้ๆกับสนามบินหน่อย อันนี้เหมือนเป็นทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้รถใช่ไหม รถนี่ทำจากเหล็กเนาะก็ไม่น่าจะเกี่ยว อันนี้เอาอันนี้ จินตนาการคือสิ่งสำคัญฮะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้ำมันนะฮะก็ต้องเอามาใส่นี้นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้โรงอะไรนะก็ใส่ไปจินตนาการฮะ อันนี้โรงงาน อะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นโรงเศษรถเก่าไม่เอา อันนี้เป็นโรงงาน ของที่ทำมาจากน้ำมันนะฮะไอ้พวกโรงงานพวกนี้อย่างที่ผมบอกไปฮะเป็นสิ่งของที่ทำมาจากน้ำมันนะฮะเป็นสิ่งที่แปรรูปจากน้ำมันนะฮะก็คืออะไรนะ น้ำมันดิบมาแปรตรงเป็นน้ำมันไอ้นี่เนาะน้ำมันพวกเบนซินอะไรพวกเนี้ย95พวกเนี้ย ส่วนโรงงานที่เหลือเนี่ยจะเป็นโรงงานทำพลาสติกนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพลาสติกเนี่ยมันทำมาจากน้ำมันหรือเปล่านะ แต่จากที่ผมศึกษามาแล้วก็มีคนบอกมาฮะว่าน้ำมันเป็นพลาสติกนะผมก็ เชื่อ50ไม่เชื่อ50นะฮะ ใครรู้ฮะก็ช่วยบอกผมทีฮะ ว่าน้ำมันมันทำมาจากพลาสติกจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ดิว่าพลาสติกเนี่ยมันทำมาจากน้ำมันจริงหรือเปล่า ผมจะได้ไม่ต้องโดนผมจะได้ไม่โง่โดนหลอกอีกฮะ <laughs> โอเคสร้างไป โรงขุดเจาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดูเนี่ย <laughs> ใหญ่มากอ่ะไม่เคยมี part ไหนที่ผมทำใหญ่ขนาดเนี้ย ซีรีส์ที่แล้วก็ไม่ได้ทำใหญ่ขนาดเนี้ยซีรีส์แรกก็ไม่ได้ทำใหญ่ขนาดนี้เหมือนกัน ซีรีส์นี้ทำใหญ่มากฮะทำใหญ่มาก โอเคฮะก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ต้องขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นแรงใจ ให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะฮะโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ฮะผมก็ต้องขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ